สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel พี่น้องคลิปนี้สิพาพี่พาน้องไปจอบเบิงพี่หมอนอิงครับเว้าฮอดอีหลาน้อยแบบนี้ครับพี่น้องครับพี่หมอนอิงบอกว่ามาตั้งใจว่าสิมารวมไลฟ์สดม่วนๆว่าซั่นแต่ว่าก็ได้รางวัลข้างเคียงพะนะโอ้ยสะอ่อนเนาะนะครับพี่น้องครับเพิ่นได้เว้าถึง น้องสาวนะครับในการรวมเฟรมนะครับเพราะว่าแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี พลังเงียบนะครับก็มีรางวัลข้างเคียงให้พี่หมอนอิงพร้อมครับถือว่าเป็นกำลังใจบ่แม่นแต่พี่หมอนอิงนะครับพี่แองจี้ก็ได้คือกันครับพี่น้องครับนี่แหละถือว่าเติมพลังเติมกำลังใจเนาะเออเพิ่นเว้าถึงน้องสาวแบบนี้แหละครับพี่น้องหลังจากที่ลงไลฟ์สดเนาะ ในสองมือที่ผ่านมาครับพ่อกานต์ชัยครับได้ไปไลฟ์สดนะครับเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับอยู่บ้านหนองคูครับพี่น้องเพิ่นเดินทางไปจาก บ้านเพิ่นอยู่อุบลราชธานีครับเพิ่นก็เดินทางไปเพื่อไลฟ์สดนะครับใน ช่องพ่อกานต์ชัยลำเพลิน Official เนาะ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่หลายๆคนก็สิได้เห็นแล้วนะครับได้เห็นบรรยากาศความสนุกความม่วนของลูกสาวกับพ่อลูกครับว่าแต่เพิ่นพอกันเนาะได้ม่วนได้ยิ้มตามโลดนะครับพ่อกานต์ชัยอีกคนหนึ่งพ่อนนท์คนหนึ่งแล้วก็พ่อโจครับสามคนนี้ว่าแต่ได้จูได้อยู่กับลูกสาวครับมีแนวเว้าน่วงหัวม่วนกันโลดครับอีหลาน้อยก็คือกันครับว่าแต่ได้เห็นนะครับพ่อกานต์ชัยไปฮอดไปถึงก็ดีใจอีกคนหนึ่งที่ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่ถามหาก็คือพี่หมอนอิงนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวก็ว่าได้หรือว่าเป็นผู้ติดตามอีหลาน้อยอุ๋งอิงตำแหน่งเพิ่นก็คือผู้จัดการส่วนตัวนั่นแหละเนาะนะครับบ้านเฮาว่าผู้ติดตามนะครับติดตามดูแลลูกสาวตั้งแต่เขามานะครับอีหลาน้อยมาแรกๆก็ยังบ่ทันมีผู้ติดตามจนพ่อโจประกาศรับนะครับในช่วงปิดฤดูกาลครับพี่หมอนอิงก็ขออนุญาตพักเพิ่นก็พักอยู่บ้านแฟนเพิ่นเนาะพี่ตำรวจเพียวนั่นล่ะอยู่ทางศรีสะเกษนั่นแหละครับถือว่าอยู่ใกล้ๆกันเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่ก็ได้ติดตามทางช่องพี่หมอนอิงครับพี่หมอนอิงของแท้นะครับนั่นคือโซเชียลของเพิ่นและกระทั่งต่อๆนะครับได้เห็นความเคลื่อนไหวต่างๆของพี่หมอนอิงครับมื้อวานนี้มื้อก่อนนี้ครับเพิ่นมาไลฟ์สดนำกันนะครับได้เห็นเอ่ยกับน้องอยู่นำกันหลายคนก็บอกว่าโอ้พี่หมอนอิงมาแล้วนะครับอืม เพิ่นมารวมเฟรมไลฟ์สดนะครับกับน้องสาวพี่น้องนะครับกับพ่อกานต์ชัยนะครับในการไลฟ์สดนะอีหลาน้อยก็ร้องเพลงนะครับให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ม่วนได้สนุกนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนะครับพ่อกานต์ชัยกับพี่หมอนอิงก็ นั่งอยู่ข้างหลังครับเมื่อมีการเปิดมาไล่พี่น้องครับแน่นอนทุกการไลฟ์สดของพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็สิมีการเปิดมาไล่เนาะให้พ่อพ่อแม่ได้สนับสนุนครับแลกมาด้วยความสามารถของอีหลาน้อยอุ๋งอิงก็คือการร้องเพลงพ่อพ่อแม่ก็สิขอเพลงเพลงใดถูกใจเพิ่นก็เรียกว่า ติปนะครับหรือว่าโอนมาไล่ให้กับลูกสาวครับแต่รางวัลข้างเคียงเกิดขึ้นกับพี่หมอนอิงพี่แองจี้และก็พ่อกานต์ชัยครับ ร่วมแล้วมื้อนั้นโอ้เกือบหมื่นอยู่ได้พี่น้องนะครับดีใจน้ำเพิ่นครับถือว่าเติมกำลังใจเติมพลังใจให้กับผู้อยู่ข้างๆอีหลาน้อยอุ๋งอิงเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าบารมีอีหลาเผยแพร่แพร่ไปหา ผู้อยู่ใกล้ชิดครับนี่คือสิ่งที่ เอฟ ซี แฟนคลับเหลียวเห็นเหลียวเบิ่งเพิ่นก็เพิ่นก็เบิ่งอยู่ครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็เบิ่งอยู่ผู้ใดเป็นจังไดเนาะคิดดีทำดีครับคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมาว่าแต่ว่าแต่ผู้ใดดูแลน้องครับพ่อแม่ก็ฮักนำคือกันนั่นแหละครับเอ่อผู้ว่าแต่ผู้ใดเบิ่งแย่งลูกสาวครับพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ฮักนำกันนะครับนี่ล่ะคือ เอฟ ซี แฟนคลับที่เป็น เอฟ ซี พลังเงียบของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับถือว่า เอฟ ซี สาวน้อยนี่มีแต่ เอฟ ซี คุณภาพพี่น้องครับมักม่วนมักสนุกยังบ่พอครับสนับสนุนศิลปินนะครับในทางที่สร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะในทางที่สร้างสรรค์บ่ได้สัญญาว่าจะให้อิหยังนะครับเบิ่งด้วยความสามารถครับโดยตัวของอีหลาน้อยอุ๋งอิงเองนะครับโดยตัวเองของอีหลาน้อยเองก็เป็นคนที่ตาหักตาแพงอยู่แล้วครับในการว่างตัวในการปฏิบัติตัวนะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็เบิ่งอยู่นะครับเบิ่งทางใดละเบ้าสันนี้ละเบิ่งทางที่เฮามาเว้ากันคุยกันทางโซเชียลนี่แหละนะครับแต่ว่าหลังๆมาทางเฟซอีหลาน้อย แอปฟ้าเนาะอีหลาน้อยเพิ่นบ่ค่อยได้ลงครับเพราะมันเข้าบ่ทันได้นะครับส่วนใหญ่สิเป็นทางต่อๆแล้วก็ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิงและเพิ่น Official นะแต่มีพอกานต์ชัยไปจังซี่เฮาก็สิเห็นในช่องพ่อกานต์ชัยก็สิเห็นความเคลื่อนไหวต่างๆโดยเฉพาะหลังๆมานี่ครับอีหลาน้อยอุ๋งอิงก็สินักไปทางจิตอาสาเนาะจิตสาธารณะครับซอยเหลือ ผู้ที่อยู่ศูนย์พักพิงนะครับแล้วก็เติมพลังเติมกำลังใจให้กับ ผู้ที่อยู่แนวหน้าหรือหน้าแนวก็คือพี่ๆทหารนะครับให้กำลังใจเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้ทางจังหวัดศรีสะเกษนะครับเฮาก็สิเห็นบรรยากาศแบบนั้นนะครับในช่วงหลังๆก็ถือว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่สนับสนุนลูกสาวนะครับได้ร่วมทำบุญครับแล้วก็พี่หมอนอิงนะครับเพิ่นก็ได้ล่ายุทธนะครับเกือบสองอาทิตย์เลยเนาะที่หลาน้อยอุ๋งอิงเดินสายนะครับเดินทางไปค่ายออกเฮาก็ได้เห็น แม่หน่อยนะครับแล้วก็แม่บีครับที่ดูแลดูแลลูกสาวแล้วก็สิมีเลขาพ่อโจเนาะนะครับที่เพิ่นเดินทางไปนำกันนะครับเฮาก็สิเห็นบรรยากาศจังซั่นพ่อมือไล่สดนะครับของพ่อกานต์ชัยเห็นพี่หมอนอิงมานั่งข้างหลังนะครับน้องสาวแล้วนะครับทุกคนก็ยิ้มดีใจครับทุกคนคอมเมนต์ไปใน ไล่สดนะครับช่องพ่อกานต์ชัยว่าพี่หมอนอิงมา พี่หมอนอิงมาแล้วนะครับหลายคนถือว่าได้เห็นเอ่ยกำนองอยู่น้ำกันนะครับตาหักตาแพงพี่น้องนะครับเพราะว่า หลายเทื่อหลายครั้งนะครับที่ไปทุกหม่องทุกบอนถ้ามีมีพี่หมอนอิงไปนำนี่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สิอุ่นใจนะครับเพราะว่าคนที่ว่างสคริปต์หรือว่าแนะนำน้องนี่นะครับหรือว่าดูแลน้องนี่ก็สิเป็นพี่หมอนอิงเนาะนะครับเป็นตัวหลักเลยนะครับเป็นพี่หมอนอิงเป็นตัวหลักในการดูแลในการเบิ่งแย่งนะครับล่าสุดที่ไป มอมหาสารคามนะครับเฮาก็บ่ได้เห็นพี่หมอนอิงเพิ่นก็พากเนาะ ช่วงปิดฤดูกาลเพิ่นก็พักนะครับถือว่าได้พักกันนะครับการสิเห็นพี่แองจี้เดินทางไปไปไปร่วมแทนพี่หมอนอิงอย่างนี้นะครับเราก็สิเห็นเพิ่นสองคนนี้นะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิงก็ถือว่าถ้ามีพี่หมอนอิงอยู่นำก็มั่นใจนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับในการที่จะโชว์หรือแสดงนี่แหละเพราะว่ามองตาก็รู้ใจพี่น้องคงจักว่าครับมองตาก็รู้ใจคือคนเน่าอยู่น้ำกันแล้วครับพอจะ เกิดอีหยัง ที่จะต้องใช้ ปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาบนเวทีนี่นะครับถ้ามีพี่หมอนอิงอยู่นำนี่นะครับกสิส่วนสิต่างกสิคิดออกนะกสิคิดออกนะครับเพราะความมั่นใจมันสิมาเนาะมองตาก็รู้ใจครับคนมีคนรู้ใจแต่ว่านะครับลูกสาวก็ต้องเติบโตเนาะพี่น้องเนาะศิลปินนะครับถึงเวที ลูกสาวก็ต้องเติบโตนะครับเห็นปีนี้น่าสิเห็นความเป็นสาวขึ้นนะครับพอสิบเก้าสิยี่สิบเลยเด้อีหลาน้อยอุ๋งอิงนะครับการแสดงว่า ถึงเวทีเฮาก็สิเห็นโชว์ใหม่ๆนะครับเฮาก็รอคอยมือเปิดฤดูกาลนะครับนี่แหละครับความน่าฮักของพี่กับน้องพี่หมอนอิงและก็อีหลาน้อยอุ๋งอิงครับพี่หมอนอิงมาร่วมไลฟ์สดนะครับกลุ่มในในในช่องของพ่อกานต์ชัยลำเพลิน Official นะครับก็บอกถึงน้องสาวแบบนี้นะครับว่าใจตั้งใจสิมาร่วมไล่แบบม่วนๆครับสนุกสนุกถือว่าได้รางวัลสนับสนุนรางวัลข้างเคียงนะครับขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี มาพร้อมครับบอกว่าเกือบหมื่นพุ่นบ่ครับที่เพิ่นได้มื้อนั้นเนาะเอาถือว่าเป็นกำลังใจให้นะครับกับผู้ที่คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็สิตามมาเนาะพี่น้องเนาะเว้าดุลกะเอาขึ้นมาเว้าเรื่องหัวมวลตามภาษาช่องเนี่ยแหละครับพี่น้องเนาะบอนไปเบิ่งน้ำกันนะครับแล้วก็เอามาเว้าสู่กันฟังนี่แหละขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
มาห่วงใย จึงทุ่มเทให้เธอหมดเลยทั้งใจ ไม่ได้คิดเพื่อใจเอาไว้เจ็บช้ำ มอบใจให้เธอ แต่เธอยังทำให้เจ็บช้ำเธอทำให้หนาวน้ำตา ฝนเพิ่งจะขาดสายหนาวก็กลายอย่างมา